เอามาดูปลากันนะคะ อุ้ย
มีแต่ปลาดุกหอยหอย
นี่ปลายัง
ท้ายมีแต่ปลาดุกสุดท้ายปลาดุก
มีแต่ปลาดุก
สุดท้ายอันนี้รอบสุดท้ายบ่ยาย
จากมีอีกบ่บุ นี่เด้นี่เบิ่งเอานี่
ปลาดุกจ้าปลาดุกจ้าคุณ
อู้
อู้ไปปนเนาะ
อืม
ข้างในนี่ปลาอย่างนี่ยาย
ปลาคอ ปลาช่อนปลาช่อน
อันนี้ปลาช่อนนะจ๊ะ คุณปู หลายคักหลายแน่ ปลาช่อนนานะคะ นี่ปลาอะไรเอ่ยอันนี้ปลาขาวเหรอ
เออ
อันนี้ปลาขาวพี่น้อง อันนี้ปลาขาวอันนี้ปลายังอันนี้ปลายังนี่
อันนี้ปลาสลิด
ปลาสลิดปลากระดีเนาะ
เออ
ปลากระดี อุ้ยไหลครับพี่น้อง เบิ่งสิ หลาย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  หลายอีดี เต้นโดเต้นลงอยู่
ก็เต็มเรา
อืม คุณยายเอาเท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  โอ้ผสมกับปลาคอตียาย ยายนะ
ว่าว่าผสมสิ
โอ้นั่นนั่นมันมีปลาคอปนอยู่ตัวน้อยนั่นบ่ตัวน้อย
บ่ว่าเป็นหยังเขาเทหนีอันของเทเราเขาแยก
อยู่หั่น โอ้จะเอาออกโอ้ติเกียนออกอันนี้เอาปลาดุกใส่นี่
เขาแยก เขาแยกเขาก็มาเทหนีก่อน
อืมเทก่อนแล้วค่อยแยก จัดไปจัดไป จักหุ่นก็เฮา
จัก ท่านนับคนเด้อ
<laughs> ว่าท่านนับคนอยู่ติ ปีกายได้หลายบ่
พี่กายอะไรบ่ได้ บ่ได้หุ่นนะเอาเองเรา
อืม ได้เอง
แจกคนคือเก่าแจกคนละเคยโลเคยโล
อืม อยากให้พี่น้องคือเก่าเนาะ
เออแจก
หลายเติบอยู่เด้ อีแต่ว่า มีอีกุ้งอยู่อันหน้านั่นบ่มีอีกุ้งเด้เนาะ
อืม
รอบที่ไปเอาพุ่นรอบไม่ค่อยไปเอาพุ่นไหมอยู่อัน
อืม
อยู่สาพุ่นไหม
สาใดนั่น
เออสาใหญ่เหลือมกับอันอามันไหม กับอันอันเสริมไหม
โอ้ มือนั่นน่ะ
เออบ่มีอีกุ้งปานใดเด้
มือนั่นจะมาบ่
ฮะ
จะมา
มาซะพ่อใหญ่ข่อยก็มา เจ้าบ่ไปเด้โทรเอิ้นเจ้า
ไปไปอบต
อืม
แกกินแล้ว
อืม
ไปจังมากเนี่ย
เดี๋ยวก็จะอ่อนปลาคอ อุ้ย บ่บ่ได้หุ่นมื้อนี้เพราะว่าแม่นบ่
เอา
มากินต้มปลาน้ำซื่อๆเมื่อคืนเราโทรหาเนาะเมื่อคืน เอ้ยหลายคักเนาะ ไข่อยู่อันมันขึ้นข้าวเดียวเนาะ
เทศกาลตีไก่ก็จะไปตีไก่เนาะ
แต่ว่าล่มบ่ปานใดเนาะ นี่ปลาคอบ่ อุ้ย อุ้ย
เอาลังปลาไป
ปลาคอด้วยพี่น้องปลาคอด้วยพี่น้อง อุ้ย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 
จับปลาคอก็ไม่อยู่
โอ้ยมันหลุดค่ะมันหลุดพี่น้องปลาคอข่อยหลุดโอ้ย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 
มือละจะมาเข้าก็ไม่ มาเมืองอันนี้ป่ะนี่
ปลาเด้อยากให้
เอาเหลือม
เดี๋ยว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 จะเฝ้าไงเอาเอาเอาปลายังปลายัง
ปลาไหล
ว้าว โอ้ยปลาไหลตัวแท้
อืม
โอ้ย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 แล้วมันเอาเอามันออกมึงดูมันสิไปได้ซ้ำไหน
เว้ยมันก็ไปเหรอ
ลองมาดูมันสิไปบ่
อยู่มันก็ไปเลยเหรอเนาะเออ
มันสิไปบ่มัน เอากะกำมัน
อยู่มือ
โอ้ย มันมีหัวใจขึ้นบ่
โอ้ เออมันมีนะ อ้วน
โอ้ตัวใหญ่คัก อ้าวโธ่ เฮ็ดจังไดบัดนี้
ถุงนี้มานะมันถุงนี้ปากหน่อยคน
โอ้ยมาแล้วออกแล้วออกแล้วเจ้าอย่าเพิ่งไปเจ้าอย่าเพิ่งไปเจ้าอย่าเพิ่งหนี
ออกแล้วออกแล้วด้วยนะ
ลูกข่อยสิเอาเจ้าไปเลี้ยงเดี๋ยวนี้
เลี้ยงบ้านสิ
เออไปเลี้ยงไว้เฮียนมันตาหักได้ละแม่
เดี๋ยวปลาไหลไปเป็นถุงแล้วล่ะโอ้ลูกมาปลาไหล
คุณ เอาเอาเอาไปใส่ละ ไปใส่ละ ไปใส่ละ
ต้องคูได้ล่ะ
โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะห่าง
โลกลัว
ตีเขาขายรถเท่าไหร่ละปลาชุดนี้
ปลาไหลร้อยห้าสิบ
อู้แพงเติบอยู่เด้เนาะแพงกว่าปลาอื่นฮะ
บ่แพงเนี่ย ลังหมองอยู่ตลาดสีนั่นเขานั่นเลยเด้
ตีเออหลายเติบอยู่ คุณคุณ เอาพี่แม่ นี่ เอาไปจับปลาเขาได้ปลาคอด้วยพี่น้อง ปลาคอนะคะเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้ว
จับปลา
โอ้ยลงหันแล้วโอ้ยปลาคอไข่ลงหันแล้ว ลงกับปลาดุกแล้ว ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาคอจ้า
ปลาช่อนเลยจ๊ะพูด มาอันนี้ปลาดุกบ่
บัวปลาคอ
ปลาคอติ เอ้ยพี่น้อง
โอ้ตัวน้อยพูดจะโซ่เถอะ
พี่น้อง พี่น้อง
ตัวน้อยจะโซ่
พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
ทำกันมาดีเลย
พี่น้อง
จับตัวจับมันตัวใหญ่กว่านี้
โอ้ ยใครใครมักซ้ำนี่เนาะ พอดีมือตัวนี้
มือน่ะต้องจับใหญ่กว่านี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
เออหัวเราะอีกเอ้ยก็ได้
เออซ้ำซ้ำนี่ก็สอยเนาะ
เออ
ท่านนี่ก็สวย
เออซ้ำว้า
มันอย่างนี้
ยไปอีกแล้วจ้า ค่อยปลาค่อยหลุด ไปอีกแล้ว
ลูกข่อยไปขายปลามันภาษาเงี้ยว่าขอจับเนี่ยปลาไหลตัวนั้นโลหนึ่งเนาะตัวละโลเนาะมันหน่อย
มันทำไมชอบหลุดอย่างนี้
บอกกูเลยว่าขอจับเนี่ยมา
ต้องมือเบา
คุณ ปลากระดี โอ้ปลาเข็งก็มีติ
เข่งหน่อยปลาเข็งน้อย
เออไปเข็ง
แต่สมัยเก่าปลาเข็งหลายหลายเลยได้เป็นล้าน
เนาะ ตัวใหญ่ๆซะนะเนาะเขาไปปิ้งเนาะปิ้งแซ่บๆ หลายเติบอยู่หลายคัก แต่ว่าปลานี่หลายเนาะปลากระดีหลายเนาะ
ไอ้เข็มก็ไป
ปลาสลิดน้อย นั่นปลายังอ่ะ ขาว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 ปลายังไง
ไหน
ขาวขาวได้ไหม
ว่า ว่าติ
ปลาสลิด
เออเออ
นี่ครับ
สลิดสลิด
โอ้ คุณพี่
ปลา
ปลาขาวจนมาเสียกระสอบมันเลยขี่นั่นหมดแล้วเอาไปนั่นเลย
ปลาขาว
เดี๋ยวมาเบิ่งไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวทายให้เบิ่งไม้เด้อจ้า